สู่ สองร้อย ล้านพี่มากอย่าลืมเชียร์แบรี่ด้วยนะคะ
จบก่อน พี่มาก เขารักตัวเองนะ เอาละครับต่อไปเลยครับพี่มากแล้วก็ต้องนี่เลยนะฮะแม่นาคที่สวยที่สุดนะฮะณปัจจุบันตอนนี้นะครับใหม่ดาวิกาโฮเน่ สวยมากเลยเธอ เอาละครับพี่มากไม่น่าผ่านไปแล้วนะฮะก็ต้องเป็น บทเป็นเพื่อนๆบ้างนะฮะสี่ตัวแสบนะฮะนำทีมโดยคนแรกเลยนะฮะฟรอยณัฐพงษ์ชาติพงศ์ ฟรอย อ๋อ อาถอดกางเกงในจะเปิดค่ะ คนต่อไปโอ้โหเป็นผู้ชายที่ต้องบอกว่าเปิดสงานมากๆทรงผมเขาเนี่ยนะฮะโอ้โหมาแรงแซงโค้งมากเลยนะพี่เผือกพงศธร เฮ้ยพี่เผือกพงศธรเฮ้ยเฮ้ย เออเล่นเขาเล่นมุกเออ มุกสะดุดนี่เล่น เล่นเองเล่นเออ เออเผือกไม่วันนี้ไม่ทำทรงนั้นมาเผือก ทำไมอ่ะโอ้โห ลมเสียนะเออคนต่อไปที่รู้ว่าคนนี้ก็น่ารักเออแล้วก็ตลกมากๆนะฮะน้องเชนอัธรุตพงษ์ราศี คนดีก็น่ารักเลยนะเชน มองตาหน่อยสิ โอ้โห เชนหัวหลิมมากเออ แต่มีคนหนึ่งหล่อหล่อกว่าพวกแกสามตัวอีกเออแต่ไปอยู่ อะไรอะไรอะไรชอบส่วนตัวหรือเปล่าเออจริงๆชอบบอยนะอืมเพราะบอยชอบแก้ผ้าถ่ายรูป <laughs> ฉันรู้มา <laughs> ขอเสียงปรบมือให้กับน้องบอมครับกันตพัฒน์เพิ่มบุญพัฒนสุข
ฉันไม่เคว้งไม่คว้างและไม่เปล่าเปลี่ยวเกินไป
ตรงนี้มันกลายเป็นผมทรงนี้กันหมดเลยเหรอ พี่มิ้งข้ามไปทีเลยดีละ
ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตา
อ่ะตอนนี้ชินหรือยังกับคำแซวที่ว่าพระเอกสองร้อยล้านอะไรอย่างนี้
ไม่ชินอย่างแรงครับผมเพราะว่าไม่เคยเกิดขึ้นกับผมครับนี่เป็นครั้งแรกเลยครับผม
ตอนรักรักแห่งสยามก็ยังไม่ fever เท่านี้ถูกไหมว่ายังไง
ก็เอ่อกับเรื่องของรายได้อะไรเงี้ยผมมันไม่เคยเป็นแบบนี้ฮะใช่ครับ
ถือว่าตอนนี้เรื่องหนังก็กำลังฮอตเหมือนว่างานเรากำลังมาเรื่องความรักอะไรเขากำลังมองว่าเอ๊ะกำลัง drop ลงไปหรือเปล่า
อ๋อ
แต่ก็มีรายการหนึ่งเขาอ่าสามแซ่บกุ๊กกิ๊บเขาบอกว่าเราเขายังรอเราอยู่
อ่า อ่า
อ๋อครับก็ผมก็อย่างที่บอกครับก็ตอนนี้ก็ผมก็พูดไปหมดแล้วอะไรเงี้ยไม่ไม่มีอะไรจะพูดแล้วจริงๆครับแต่ว่าก็ก็ยังก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ก็ แบบยังมีคุยกันบ้างอะไรเงี้ยครับ
ถ้าเขารอนี้แบบยังมีหวังไหมครับผม
ผมยังไม่รู้เลยครับเรื่องอนาคตครับพี่
หลายคนเขาบอกว่าแบบเหมือนพูดแบบจริงจังมากแบบอารมณ์แบบเศร้าๆนิดหนึ่งว่ายังรออยู่นะ
อ่า
เหมือนเขายังแซด
อะไรอย่างเงี้ย
อืมผมก็
อยู่นะ
ผมก็ก็คุยกับเขาก็ก็มีมีคุยกันอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ถ้าจะเรื่องพัฒนาหรือว่าอะไรยังไงตอนนี้มันยังไม่ไม่มีไม่มีอะไรเลยไม่มีวี่แววหรือไม่มีทีท่าเลยฮะเพราะว่าก็มันก็ต้องเรื่องของเวลาด้วยอะไรเงี้ยผมก็ยังไม่รู้ในอนาคตอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีโอกาสอะไรเลยทางนั้นครับ
เหมือนพอช่วงนี้เราแบบสนุกกับการทำงานหรือเปล่าเอ่ยเราจึงไม่
อ่ะ
ผมก็ทำงานด้วยครับก็ทำงานเต็มที่ครับผม
ค่อยโฟกัส
อ่ะอีกประโยคนึงเขาบอกว่ายังไม่ชินกับการอยู่คนเดียว
ผมอะฮะ
หมายว่ากุ๊บกิ๊บ
กุ๊กกิ๊บเขาให้สัมภาษณ์
อ๋อก็ผมว่าก็ ผมก็เข้าใจครับเพราะว่าเราเราเป็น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 แฟนกันเราคบกันมานานอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ต้องมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
หรืออยากบอกเขาไหมว่าชินได้แล้วแหละอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่ครับผมก็ผมไม่จำเป็นต้องไปพูดแบบนั้นหรอกครับ
อ่ะอ่ะ
แล้วแล้วตัวเราเองชินหรือยังเอ่ยกับการอยู่คนเดียว
อ่ะตอนตอนเราเองชินได้ยัง
ผมว่าตัวผมเองก็ค่อยๆปรับตัวครับก็ไม่ไม่ได้กล้าพูดเต็มปากว่าเออเราชินหรอกครับเพราะว่ามันก็มันก็ผ่านเวลามานานอะไรเงี้ยก็ของมันนี้ก็ต้องใช้เวลาครับ
เหมือนเราปรับตัวง่ายเหมือนกันเนาะ
แต่อีกหนึ่งเรื่อง
ฮะ
เหมือนเราปรับตัวง่ายเหมือนกัน
พี่อาจจะดูง่ายมันอาจจะไม่ง่ายก็ได้
อ่า
อ่าแต่อีกหนึ่งเรื่องเขาบอกว่าแอบมีส่งไลน์แสดงความยินดีด้วยจริงหรือเปล่า
อ๋อ ก็มีครับเขาก็มีอยู่แล้วเพราะว่าเราเราก็ก็อย่างที่โอบอกว่ามีมีคุยกันก็ยังเป็นเพื่อนกันนะฮะใช่ครับ
ก็คือเขาส่งไลน์มาแสดงความยินดีว่าไงบ้างครับหรือว่าคุยกันยังไงบ้าง
ก็แสดงความยินดีว่า happy ด้วยอะไรเงี้ยที่แบบหนังประสบความสำเร็จอะไรเงี้ย
แล้วตัวเราได้ตอบกลับไปว่ายังไงบ้างเอ่ย
ก็ตอบก็ขอบคุณเขาอะไรเงี้ยครับผม
คือให้ขอบคุณไม่มีประโยคอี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 ไม่มี
ก็มีแต่ผมก็ไม่ได้จำ detail ทุกอย่างหรอกครับผมแต่ก็ก็มีก็คุยกันนะฮะ
ตรงนี้เกือบเกรงไหมว่าเอ้ยเขาจะเอาแบบกลับไปคิดว่าแบบมีความหวังอีกครั้งหนึ่ง
อืมก็ไม่หรอกครับเพราะว่าเราก็คุยกันเป็นเพื่อนนะฮะถ้าถ้าเราไม่ตอบเลยมันก็ยิ่งไม่ใช่ครับเราก็เราก็ต้องคุยกันนะครับใช่มันก็
เหมือนตัวเราเองพยายามจะจบให้ดีที่สุดหรือเปล่า
ก็ครับผมก็ทั้งทั้งทั้งคู่แหละครับ
แต่ตอนนี้แหละเขายังบอกว่าเอ๊ะ นางน่าจะผิดผ่านไฟเก่ายังน้อมรอวันลื้อฟื้นอะไรอย่างงี้
โอ้โหนี่มาเป็นเพลงนะพี่ โอ้โห
จริงๆเอาอีกที
นี่มาแรงจริงนะเนี่ย ก็ก็ผมว่าก็มัน มันก็ อย่างที่โอบอกมันเรื่องอนาคตอะครับพี่ก็ก็ตอนนี้ก็ยังยังไม่มียังไม่มีครับ
ก็ปล่อยอ่าก็ปล่อยถ่านไฟไปทิ้งไว้ก่อน
แฟนๆล่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีโอกาสอะไรเลยครับผมแต่ว่าก็อย่างที่โอบอกว่ามันก็
คุยกันไม่ได้ตัดความสัมพันธ์แบบไม่ไม่ถูกกันเลยไม่มี
ไม่ไม่ใช่ว่ามองหน้ากันไม่ติดแล้วก็ไม่คุยกันอะไรเงี้ย
อ่า
เหมือนแฟนๆยังอยากเชียร์แบบว่าให้กลับมาคบกัน
อ่ายังมีกลุ่มแฟนคลับกลุ่มหนึ่งที่ยังมี
ใช่ครับก็ก็มีครับผม
โอเคนะ
พอจะเคลียร์ขึ้นไหมครับอย่างนี้หรือว่ายังไง
เคลียร์ขึ้นไหม
เราเออ
เออก็อย่างที่เขาบอกว่ายังไม่รู้ฮะแล้วแต่เรื่องอนาคตจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ว่าเรากระจายค่ะ
อ่าใช่ค่ะ แล้วก็ต่อด้วยนักแสดงนะคะ ภาพยนตร์นะคะ บวกกับผู้กำกับด้วยค่ะ
ร้อยห้าสิบหก เกิดปรากฏการณ์ที่คนไทยทั่วประเทศแห่กันมาซื้อตั๋วดูหนังพี่มากพระโขนง
รู้สึกว่าคนจะมาดูเรื่องนี้เยอะมากเลยครับ
เยอะมากเต็มโรงเลยค่ะ ถึงได้ที่นั่งติดหน้าจอก็จะดูค่ะ
แต่เมื่อหกเดือนที่แล้ว หากคุณไปถามพวกเขาเหล่านี้คงไม่มีใครตอบได้เลยว่าหนังที่พวกเขากำลังถ่ายทำอยู่นั้นจะกลายเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการหนังไทย แต่หากมองย้อนกลับไปในสิ่งที่พวกเขาทำก็จะพบว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะในขณะที่คุณเสียน้ำตาให้กับพี่มากในฉากนี้
โอ้อาบแก้มเลยค่ะตึงมาก
มาริโอต้องร้องไห้อย่างหนักแบบที่ไม่เคยทำมาก่อน และในตอนที่คุณขนลุกกับแม่นาคในฉากนี้ ใหม่ดาวิกาต้องระเบิดอารมณ์ทั้งที่ห้อยหัวอยู่แบบนั้นจนเกือบเช้า และกว่าจะทำให้คุณหาน้ำตาเล็ดแบบนี้ บอม เชน เผือก และฟลอย พวกเขาต้องพายเรือวนไปมาพร้อมทั้งแหกปากอยู่อย่างนั้นนานกว่าเจ็ดชั่วโมง
เมื่อกี้ตะโกนไม่ใช่ตะโกนนี่เพราะเหนื่อยไม่ไหวแล้ว
เป็นไงบ้าง
ฮะถามว่าอะไรนะ
เป็นไงบ้างครับ
เออไม่มีไม่เหนื่อย
แล้วที่หอบเลย
ฮะ
แล้วที่หอบ
ทำหอบ โอ้ยนี่ก็สับปากจังเลย
และกว่าจะทำให้คุณหากระทืบเท้ากันทั้งโรง
ไม่ได้แอมกูหรอก
หนุ่มหน้าแหย่อย่างเชนก็ต้องตกบันไดจริงๆเป็นสิบสิบครั้ง
ตั้งใจมากไม่เหมือนว่า เริ่มพูดไม่ออกหลายๆเทปมันก็จุก
และเหมือนยังโหดไม่หนำใจผู้กำกับ เพราะเชน ยังต้องว่ายน้ำดึงสโตรกข้ามคลองด้วยตัวเองอีกด้วย และจากความทุ่มเทของพวกเขาทำให้พี่มากพระโขนงกระแสแรงไม่มีหยุดจนเกิดเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของหนังไทย หนึ่งวัน ยี่สิบเอ็ดจุดสอง ล้าน สองวัน สี่สิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด ล้าน สามวัน เจ็ดสิบสามจุดสองเจ็ด ล้าน
เป็นหนังคลาสสิกแน่ๆเลยฮะภายในเวลารวดเร็ว
สี่วัน หนึ่งร้อยหกจุดสาม ล้าน
ภาพยนตร์ไทยไม่เคยมีสถิติสูงขนาดนี้มาก่อน
ขอขอบคุณคนไทยที่ยังรักและเชื่อมั่นในหนังไทยจนทำให้วันนี้พี่มากพระโขนงทะยานต่อไปสู่ สองร้อย ล้าน
เป็นไงครับจะสองร้อยล้านแล้วครับ
โอ้ย
โอ้โหดีใจมากครับผมก็ต้องขอบคุณแฟนๆด้วยที่แบบมาสนับสนุนหนังเราครับพี่มากพระโขนงขอบคุณมากจริงๆครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ โอ้ดีใจค่ะแล้วก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกด้วยค่ะก็ ขอขอบคุณนะคะขอบคุณคนดูทุกคนขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนที่แบบว่าช่วยกันนะคะหนังไทยของเราก็ เอ่อทำได้ค่ะสองร้อยค่ะอืม
ใจเอง ครับ ข้อแรกคือรู้สึกเกินคาดครับแล้วก็ขอบคุณคนดูจริงๆแต่เหมือนที่ใหม่พูดคือผมไม่คิดว่าหนังไทยจะมีวันนี้ที่มันทำรายได้แบบโอ้โหแบบสู้หนังฝรั่งได้สบายขนาดนี้แล้วสร้างสถิติใหม่ๆก็จริงๆเราเราตื้นตันมากครับแล้วขอบคุณคนดูจริงๆภาพที่เราเห็นคนไปต่อแถวรอหลายชั่วโมงเพื่อดูหนังพี่มากพระโขนงนี่แบบ
อืม
มันมันฟินนะฮะ <laughs> คือเหนื่อยมาเหนื่อยมาแค่ไหนเราหายเหนื่อยเลยครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราสร้างงานต่อไปที่ดียิ่งขึ้นเนาะครับ
อืม
กับหนังแนวแบบตลกที่ว่าแบบมันจะขายโดนใจ คุณผู้ชมยังไงบ้าง
ครับ
แนวตลก
ก็ผมว่าเหมือนลายเซ็นในงานของผมมันจะค่อยๆชัดเจนขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่สี่แพร่งเนาะซึ่งแก๊งนี้ก็โผล่ครั้งแรกในในตอนคนกลางเนี่ยครับแล้วก็คือมันจะเป็นตลกที่แบบมากับบทพูดมากับสถานการณ์ซึ่งมันจะมาชัดเจนที่สุดที่พี่มากพระโขนงนะครับก็ผมว่าก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งในหนังไทยนะเพราะว่ามันผสมกับความสยองแล้วก็เรื่องนี้มันดันมีโรแมนติกมีดราม่าเข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นแนวที่เออเราก็ทดลองอะไรบางอย่างแล้วมันดันประสบความสำเร็จก็ถือว่าดีใจครับ
พอนะครับเป็น สี่
บอยแบนด์บอยแบนด์
อ๋อ อ๋อบอยแบนด์พระโขนงฮะก็จริงๆแล้วตั้งแต่ตอนถ่ายเนี่ยผมถ่ายเสร็จปั๊บเนี่ยผมไม่หวังอะไรแล้วเพราะว่าสิ่งที่ผมทำไปมันเกินที่ผมหวังแล้วแล้วตอนนี้มันก็เกินที่ผมหวังเข้าไปยิ่งเข้าไปใหญ่เพราะว่าจริงๆแล้วผมหวังแค่โอเคอาจจะเล่นๆนะฮะร้อยล้านอะไรเงี้ยแต่มันเกินร้อยล้านไปแล้วอะตอนนี้มันจะร้อยห้าสิบจะร้อยหกสิบแล้วนะตอนนี้นะฮะแต่ว่าในอนาคตอาจจะถึงสองร้อยอย่างแน่นอนแล้วอะฮะผมรู้สึกว่า มันเป็นมันเป็นประวัติศาสตร์แล้วว่ามันไม่ใช่แค่หนังไทยธรรมดาแล้วอะมันเป็นตำนานที่
อืม
ที่เราเป็นส่วนหนึ่งของของภาพยนตร์เรื่องนี้พี่มากพระโขนงผมว่าต้องไปดูกันนะฮะเพราะว่าไม่งั้นคุณก็จะคุยกับใครไม่รู้เรื่องจริงๆ
อ่าฟอยไม่หวังอะไรแล้วนี่ค่าตรงค่าตัวที่ยังไม่ออก
เอามาเอามาเถอะ
คิดว่าเพราะอะไรครับที่ถึงได้รับกระแสตอบรับที่ขนาดเกินคาดขนาดนี้ส่วนตัวเราคิดว่ามันเป็นเพราะอะไร
เพราะอะไรถึงได้สองร้อยล้าน
เอาจริงผมไม่ค่อยรู้นะแต่ว่าเราคิดว่าการที่เราตีความตำนานแม่นาคในอีกมุมหนึ่งฮะคือผมผมเชื่อว่าการได้ยินชื่อว่าหนังเรื่องนี้ชื่อพี่มากพระโขนงในครั้งแรกเนี่ยมันมันเตะหูมากๆฮะแล้วก็อยากจะค้นหาต่อว่าเป็นแนวไหนแล้วพอไปดูได้ดูตัวอย่างหนังแล้วคนพบว่าเอ้ยมีแก๊งรั่วสี่คนนี้ด้วยเฮ้ยแล้วพี่มากไม่ธรรมดาเป็นพี่มาร์คด้วยแล้วแม่นาคก็เป็นแบบสวยขนาดนี้อะไรเงี้ยผมว่าหลายๆอย่างมันผสมกันมันทำให้เปิดตัวแรงนะแต่ผมเชื่อว่าถ้าปากต่อปากมันไม่ดีจริงมันก็จะร่วงลงอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องนี้มันแบบสร้างกระแสได้ปากต่อปากค่อนข้างแบบโอ้โหผมปลื้มมากครับก็ผมว่าหลายๆอย่างน่าจะผสมกันครับผม นี่เตรียมเดินทางกันนะฮะแพ็คกระเป๋ากันแล้วครับเพราะว่าวันวันอาทิตย์นี้ฮะวันอาทิตย์ที่เจ็ดนี้ครับ
วันที่เจ็ด
เราจะไปที่อินโดครับซึ่งตั๋วรอบกาล่าก็โซเอาตั้งแต่วันแรกที่เปิดฉายเลยครับ
คิดว่ามุกที่คนไทยชอบไหมครับจะถูกใจ
จะ get ไหมอ่ะพี่
เราทำการบ้านเรื่องซับไตเติลหนักมากครับแล้วก็จากรอบ press เนี่ยผมมีเชิญคนต่างชาติมาดูเยอะครับมีทั้งคนโปแลนด์ฝรั่งเศสอเมริกันอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็ฮานะพ่อน้องใหม่ก็ฮา
<laughs>
พ่อพ่อว่าไงบ้าง
พ่อร้องไห้ค่ะตอนสุดท้ายแล้วพ่อขำ
คือฝรั่งฝรั่งก็ get
ฝรั่ง get
พาพาคนไปเป็นพวกกะเหรี่ยงพวกพม่าที่ที่บ้านผมก็ก็ฟังก็รู้เรื่อง
เออหาไหมหาไหม
ตาโหลดดีครูฟอย
เพราะฉะนั้นสากลแน่นอน
แน่นอน
สากล อาจจะมีบางมุกที่ที่เราต้องต้องจำไปจำใจยิงทิ้งบ้างเพราะว่าไม่สามารถแปลได้ มีบ้างครับแต่ว่าค่อนข้างส่วนน้อยส่วนใหญ่จะแปลเป็นซับไตเติลได้หมดครับ
ถ้าหวังเรื่องรายได้ว่ามันจะไปอยู่ที่เท่าไหร่ครับส่วนตัวเกินสองร้อยล้านจะไปอยู่ที่เท่าไหร่สองร้อยห้าสิบสองร้อยเจ็ดสิบหรือว่า
จริงๆผมบอกไปแล้วว่าได้เท่าไหร่ก็สบายใจแล้วฮะแต่ว่าถ้ามัน ถ้ามันเกิน สองร้อยห้าสิบ จริงๆ มันก็ถือเป็นปรากฏการณ์ที่หนังไทยทำได้ ผมก็เออก็หวังนะครับ ถ้ามันได้ก็ดีฮะก็คือถือว่าคนยังสนับสนุนงานของคนที่ตั้งใจทำงานเนาะถึงจะเป็นหนังไทยไม่ได้เป็นแบบหนังหุ่นยนต์หรือหนังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนก็มาดูกันเนี่ยมันปลาบปลื้มมากครับ
หลายคนมองว่าหนังของพี่แต่ละเรื่องค่อนข้างประสบความสำเร็จมาโดยตลอดตั้งแต่เรื่องแรกจนถึงวันนี้มันจะกดดันมากนะครับกับผลงานที่ เรื่องนี้สองร้อยล้านเรื่องหน้า มีมุกอะไรออกมาอีก
ครับ คือตั้งตั้งแต่ตอนชัตเตอร์ผมพูดเสมอว่าเราคงคิดไอเดียที่มันที่มันโดนขนาดนี้ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยแต่พอผ่านเวลาไปเงี้ยผมเชื่อว่าไอเดียมันมีเสมอครับเพียงแต่ว่าเราจะเจอมันไหมแต่เป้าหมายของหนังมันไม่ได้แปลว่าทุกเรื่องเราผมอยากได้สองร้อยล้านถ้าหนังแนวอื่นมันอาจจะไม่ต้องการขนาดนี้ก็ได้เพียงแต่ว่าเราต้องการ feedback คนดูที่ชอบมันแค่นั้นเองคือสร้างงานทุกงานเนี่ยเราใช้เวลาต่อต่อเรื่องถึงสองปีกว่าสามปีอะไรเงี้ยฮะเราก็อยากจะให้คุ้มค่าที่เหนื่อยไปอยากจะให้ผลตอบรับที่ดีแต่รายได้เนี่ยเป็นเรื่องที่ตามมาทีหลังครับ ครับ
น้องใหม่ครับมาทำงานภาพยนตร์เป็นยังไงบ้างแตกต่างจากละครสนุก
แตกต่างจากละครนะคะ แตกต่างกันมากเลยก็ต้องแบบว่ามีการแบบเวิร์กช็อปในการเรียนเพิ่มค่ะ ก็พี่ๆก็ให้เอ่อเข้าคอร์สแล้วก็มีครูเงาะกับพี่โต้งก็ช่วยบอกอีกทีอะค่ะอืมก็ค่อนข้างแตกต่างนะคะ
ครับ ผมว่าส่วนหนึ่งเลยที่คนประทับใจไปดูซ้ำดูซากอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แค่ความฮาอย่างเดียวผมเชื่อว่ามาจากสองคนนี้ครับ คือเอาจริงๆผมพูดผมเป็นผู้กำกับที่แบบแล้ว
โอ้โหไม่ได้ฮะขาดไม่ได้อยู่แล้วฮะ
<laughs> สี่คนนี้ช่วยช่วยในด้านความฮาขาดไม่ได้คือผมเป็นคนที่อินกับเรื่องที่ผมทำทำทุกเรื่องเลยและการที่ถ่ายสองคนเนี้ย น้ำตารื้นบ่อยมากครับโดยเฉพาะซีนท้ายๆเรื่องเนี้ยโอ้โหคนในกองร้องไห้กันเละเทะผมการแสดงของสองคนนี้ผมผมใช้คำว่ามันเกินกว่าที่ผมคิดไว้ในในในหัวอีกอะ คือโอ้ร้องไห้ระดับนั้นประโยคทุกประโยคที่พูดออกมาเนี่ยมันมันโดนมากสำหรับผมนะฮะก็รู้สึกว่าน้องสองคนนี้ตีบท กระจายในบทในในความคิดผมนะครับก็เชื่อว่าคนดูคิดยังไงเหมือนกันถึงได้ไปดูหลายๆรอบ
อ่าขอบคุณค่ะ
พี่โต้งเคี่ยวเข็นมากมาริโอครับจริงๆ
ครับ ก็จริงๆก็เคี่ยวเข็นตั้งแต่เริ่มเลยครับพี่โต้งก็มีมีครูง้อด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วมันต้องในตัวละครสองตัวนี้ต้องรักกันตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยครับก็พี่โต้งก็คือมันก็ไม่ง่ายเลยครับสำหรับโอ้เพราะว่ามันก็เป็นเป็นอีกเรื่องนึงอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นอะไรที่เราไม่เคยไม่เคยลองเป็น character ที่เราไม่เคยได้ทดลองมาก่อนเลยอะไรเงี้ยครับผม
พี่โต้งเคี่ยวเข็น ยาก
ยากค่ะ ยากมากก็คือเคี่ยวเข็นเยอะนะคะ ก็คือจะไม่ให้เราหลุด character อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บางทีเราติดในความเป็นแบบในยุคปัจจุบันอะไรเงี้ยแม่นาคก็จะมีความแบบว่าเป็นผู้หญิงยุคเก่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีการช่วยตลอดค่ะ อืม
ฝากถึงสองร้อยล้านนะครับจะไปถึงเท่าไหร่ครับสองร้อยห้าสิบ
อ่ะคนอื่นบ้างแล้วกันเผื่อก่อนเผื่อ
อ่า
อ่าก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอแล้วอ่า
โทษโทษ
อ่าขอบขอบคุณจริง ๆ ครับ เพราะว่าผมได้เห็นหลายคนไปไปโรงภาพยนตร์แล้วก็ไม่ได้ดู เพราะว่าตั๋วเต็มมั่งต้องรอ สามสี่ ชั่วโมงเพื่อจะได้ดูรอบดึก หรือว่าบางคนไป สามสี่ คนต้องนั่งแยกกันเอ่อผมได้เห็นคนพาคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าไปดูหนังเอ่อชาวต่างชาติร้องไห้ให้กับหนังเราผมว่ามันมันเกินกว่ารายได้ที่ได้ครับ ผมภูมิใจกับหนังเรื่องนี้มากครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
เชนบอมบ้างเนี่ย
ครับผมสำหรับผมก็คือเหมือนแบบว่าที่เราทุ่มเทมาทุกอย่างครับมันหายเหนื่อยเลยครับเมื่อเจอแบบคนที่มาชมกันเยอะๆมีสื่อมวลชนมาช่วยกันโปรโมทเยอะๆครับภูมิใจจริงๆครับหนังไทยทำได้ครับ
ก็ขอบคุณครับผมที่ทุกคนนะครับทำให้พวกเรานะครับทีมงานทำให้เรารู้ว่าการทำงานของเราความตั้งใจของเรานะครับมันเป็นที่ชื่นชอบของทุกคน แล้วมันก็สร้างให้เรารู้สึกตื้นตันแล้วก็ภูมิใจมากๆนะครับนะแล้วก็เราสัญญาถ้ามีถ้ามันมีผลงานอีกเราจะตั้งใจทำงานเพื่อให้ทุกคนมีความสุขแบบนี้ครับ
ครับก็ยังไงก็ฝากให้คนที่ยังไม่ได้ดูนะครับต้องรีบไปดูแล้วเพราะว่าจะคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องฮะแล้วก็สำหรับคนที่ดูแล้วก็ไปดูอีกได้พาอาม่าพาทุกคนพาไปได้หมดเลยเพราะว่าเป็นหนังที่ดูได้ทุกวัยด้วย
ตอนนี้ชินหรือยังกับคำแซวที่ว่าพระเอกสองร้อยล้านอะไรอย่างนี้
ไม่ชินอย่างแรงครับผมเพราะว่าไม่เคยเกิดขึ้นกับผมครับนี่เป็นครั้งแรกเลยครับผม
ตอนรักรักแห่งสยามก็ยังไม่ fever เท่านี้ถูกไหม
ก็เอ่อเรื่องของรายได้อะไรเงี้ยผมมันไม่เคยเป็นแบบนี้ฮะใช่ครับ
ถือว่าตอนนี้เรื่องหนังก็กำลังฮอตเหมือนว่างานเรากำลังมาเรื่องความรักอะไรเขากำลังมองว่าเอ๊ะกำลัง drop ลงไปหรือเปล่า
อ๋อ
แต่ก็มีรายการหนึ่งเขาอ่าสามแซ่บกุ๊กกิ๊บเขาบอกว่าเราเขายังรอเราอยู่
อ๋อครับก็ผมก็อย่างที่บอกครับก็ตอนนี้ก็ผมก็พูดไปหมดแล้วอะไรเงี้ยไม่ไม่มีอะไรจะพูดแล้วจริงๆครับแต่ว่าก็ก็ยังก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ก็แบบยังมีคุยกันบ้างอะไรเงี้ยครับ
ถ้าเขารอที่แบบยังมีหวังไหมครับผม
ยังไม่รู้เลยครับเรื่องอนาคตครับพี่
หลายคนเขาบอกว่าแบบเหมือนพูดแบบจริงจังมากแบบอารมณ์แบบเศร้าๆนิดนึงว่ายังรออยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ ผมก็ก็คุยกับเขาก็ก็มีมีคุยกันอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ถ้าจะเรื่องพัฒนาหรือว่าอะไรยังไงตอนนี้มันยังไม่ไม่มีไม่มีอะไรเลยไม่มีวี่แววหรือไม่มีทีท่าเลยฮะเพราะว่าก็มันก็ต้องเรื่องของเวลาด้วยอะไรเงี้ยผมก็ยังไม่รู้ในอนาคตอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีโอกาสอะไรเลยทางนั้นครับ
เหมือนช่วงนี้เราแบบสนุกกับการทำงานหรือเปล่า
ผมก็ทำงานด้วยครับก็ทำงานเต็มที่ครับผม
อีกประโยคนึงเขาบอกว่ายังไม่ชินกับการอยู่คนเดียว
ผมอะฮะ
หมายว่ากุ๊กกิ๊บ
กุ๊กกิ๊บเขาให้
อ๋อ ก็ ผมว่าก็ ผมก็เข้าใจครับเพราะว่าเราเราเป็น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 แฟนกันเราคบกันมานานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ต้องมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
หรืออยากบอกเขาไหมว่าชินได้แล้วแหละอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่ครับผมก็ผมไม่จำเป็นต้องไปพูดแบบนั้นหรอกครับ
แล้วแล้วตัวเราเองชินหรือยังเลยกับการอยู่คนเดียว
ตอนตอนเราเองชินหรือยัง
ผมว่าตัวผมเองก็ค่อยๆปรับตัวครับก็ไม่ไม่ได้กล้าพูดเต็มปากว่าเออเราชินหรอกครับเพราะว่ามันก็มันก็ผ่านเวลามานานอะไรเงี้ยก็ของมันนี้ก็ต้องใช้เวลาครับ
เหมือนเราปรับตัวง่ายเหมือนกันเนาะเหมือนเราปรับตัวง่ายเหมือนกัน
พี่อาจจะดูง่ายมันอาจจะไม่ง่ายก็ได้
แต่อีกหนึ่งเรื่องเขาบอกว่าแอบมีส่งไลน์แสดงความยินดีด้วย
อ๋อ
จริงหรือเปล่า
ก็มีครับเขาก็มีอยู่แล้วเพราะว่าเราเราก็ก็อย่างที่โอบอกว่ามีมีคุยกันก็ยังเป็นเพื่อนกันนะฮะใช่
ก็คือเขาส่งไลน์มาแสดงความยินดีว่าไงบ้างครับหรือว่าคุยกันยังไงบ้าง
ก็แสดงความยินดีว่า happy ด้วยอะไรเงี้ยที่แบบหนังประสบความสำเร็จอะไรเงี้ย
แล้วตัวเราได้ตอบกลับไปว่ายังไงบ้างเลย
ก็ตอบก็ขอบคุณเขาอะไรเงี้ยครับผม
คือแค่ขอบคุณไม่มีประโยคอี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 ไม่มี
ก็มีแต่ผมก็ไม่ได้จำ detail ทุกอย่างหรอกครับผมแต่ก็ก็มีก็คุยกันนะ
ตรงนี้กับเกรงนะว่าเอ้ยเขาจะเอาแบบกลับไปคิดว่าแบบมีความหวังอีกครั้งหนึ่ง
อื ก็ไม่หรอกครับเพราะว่าเราก็คุยกันเป็นเพื่อนนะฮะถ้าถ้าเราไม่ตอบเลยมันก็ยิ่งไม่ใช่ครับเราก็เราก็ต้องคุยกันนะครับใช่มันก็
เหมือนเราเองพยายามจะจบให้ดีที่สุดหรือเปล่า
ก็ครับผมก็ทั้งทั้งทั้งคู่แหละครับ
แต่ตอนนี้แหละก็ยังบอกว่าเอ๊ะ นางน่าจะมีฐานไฟเก่ายังมองรอวันลื้อฟื้นอะไร
โอ้โหนี่มาเป็นเพลงนะพี่ โอ้โห นี่มาแรงจริงนะเนี่ย ก็ก็ผมว่าก็มัน มันก็ อย่างที่โอบอกมันเรื่องอนาคตอะครับพี่ก็ก็ตอนนี้ก็ยังยังไม่มียังไม่มี
ก็ปล่อยผ่านไปไปทิ้งไว้ก่อน
ตอนนี้ก็ยังไม่มีโอกาสอะไรเลยครับผมแต่ว่าก็อย่างที่โอบอกว่ามันก็
คุยกันไม่ได้ตัดความสัมพันธ์แบบไม่ไม่ถูกกันเลย
ไม่ไม่ใช่ว่ามองหน้ากันไม่ติดแล้วก็ไม่คุยกันอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแฟนๆยังอยากเชียร์แบบว่าให้กลับมาคบกัน
ยังมีกลุ่มแฟน
ใช่ครับก็ก็มีครับผม
โอเคนะ
พอจะเคลียร์ขึ้นไหมครับอย่างนี้หรือว่ายังไง
เคลียร์ขึ้นไหม
เออก็อย่างที่เขาบอกว่ายังไม่รู้ฮะแล้วแต่เรื่องอนาคตเลย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
กระจาย
เมื่อกี้ถ้าเขาแหม
ค่ะ
ฟันดำด้วยอ่ะเออชอบ
พรุ่งนี้จะเจอมาริโอด้วยนะคะ
น้ำตาไหลด้วย
พรุ่งนี้เขาไปเจอมาริโอ